เบื่อไหมที่กาแฟเย็นละลายเร็ว หรือกาแฟร้อนชืดไว อยากดื่มด่ำเครื่องดื่มแก้วโปรดในอุณหภูมิที่ใช่ได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหม ขอแนะนำ CIVAGO 26 ออน แก้วกาแฟสแตนเลสซับเซรามิก ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุญญากาศ รายละเอียดสินค้า ซับในเซรามิก หมดปัญหากลิ่นหรือรสชาติโลหะติดแก้ว ทำความสะอาดง่าย สแตนเลส 304 คุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ฉนวนสุญญากาศ เก็บรักษาอุณหภูมิได้อย่างดีเยี่ยม เก็บความร้อนได้ยาวนาน จิบกาแฟอุ่นๆ ได้ทั้งวัน เก็บความเย็นได้ยาวนาน คงความสดชื่นของเครื่องดื่มเย็นๆ ได้หลายชั่วโมง ฝาปิดกันรั่วไหล พกพาไปไหนก็มั่นใจ ไม่ต้องกลัวหก ปลอดสาร BPA ปลอดภัยต่อสุขภาพ ทนทานและสะดวก ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขนาด 26 ออน ความจุกำลังดีสำหรับเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณ ไม่ว่าจะเดินทาง ทำงาน หรือพักผ่อน ให้ CIVAGO แก้วกาแฟสแตนเลสซับเซรามิก เป็นเพื่อนคู่ใจเครื่องดื่มของคุณ สั่งซื้อเลย รักษาอุณหภูมิได้ยาวนาน พกพาสะดวกปลอดภัย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ